สองหกมาจริงๆนะคะพี่น้อง อ้อมลงคลิปไปให้ตั้งหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนดูคลิปนะคะ ยอดวิวก็ไม่ขึ้นเหมือนพี่น้องไม่ค่อยจะสนใจเหมือนไม่ไม่เชื่อว่ามันจะมาจริงๆเนาะแต่สุดท้ายก็มาจริงๆนะคะ ที่อ้อมบอกว่าอ้อมลงคลิปว่าอ้อมไปช่วยน้องหมาน้อยนะคะ ที่พี่น้องเขาตุยตายไปหลายตัวนะคะ แม่เขาไปทำหลุมไปขุดหลุมอยู่แล้วทีนี้น้ำฝนมันมันกบหลุมนะคะ แล้วอ้อมก็ไปเจอจอมปลวกมีจอมปลวกอยู่ตรงที่อ้อมไปช่วยน้องหมาน้อย อ้อมก็เลยจุดธูปขอโชคขอลาภไว้นะคะ แล้วก็มีเลขหกสองศูนย์แปดนะคะ อ้อมก็บอกว่าอ้อมมารักหกสองนะคะ พี่น้อง อ้อมลงคลิปไว้ให้ตั้งหลายวันแล้วนะคะ ไม่มีคนมาดูไม่มีใครสนใจแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าอ้อมจะลงให้ใหม่ ถ้ามีคนมาคอมเมนต์ในคลิปนี้เยอะนะ ถ้ามีคนบอกว่าอยากตามงวดหน้าอยากของวดหน้า อ้อมก็จะมาลงให้ใหม่นะคะ อันนี้คือน้องหมาที่อ้อมช่วยชีวิตเข้ามานะคะ อ้อมก็พาเขามาอยู่บ้านนะคะ มาดูแลนะคะ พี่น้อง งวดหน้าใครอยากได้ ใครอยากมีโชคอยากรับโชคด้วยกันก็มาคอมเมนต์ไว้นะคะ อ้อมจะได้ ขอโชคแล้วก็จะเอามาลงให้พี่น้องได้ได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ จะได้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ พี่น้อง สาธุสาธุค่ะ